ในบางครั้งมันก็ต้องมีกันบ้าง
ผม reset นานมากเลย ก็เฮีย
ในบางครั้งก็รู้สึกไม่เป็นตัวเอง ในบางครั้งมันก็เกิดเฮียอะไรก็ไม่รู้
เอา อะไรอีกอ่ะ
ในบางครั้งอยู่ดีๆกูก็โดนอีกแล้ว
เอาแล้วทำไมเป็นกูอ่ะ อุ้ยชิบ อะไรอ่ะอู้ก็เฮีย เฮ้ย
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า วันนี้เนี่ยผมมาเพื่อเล่นไอซาวะเซนเซโดยเฉพาะเลยนะ My Hero Ultra Rumble โดยเกมแรกเราก็จะจับคู่กับคุโรกิริและออไมในทีม
Are you serious right now, bro?
แล้วลงแล้วคนเยอะอีกแหละ <laughs> อยากอยู่อยากต้องกัน นี่ไงกูโดนเปิดคนแรกเลยชิบหายแล้วไง บาคุโกคงจะเอาผมไม่ได้แบบ ไอสัตว์เปิดได้ไม่สวยเลย <laughs> ผมหนีคัดจังออกมาฟาร์มก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่มีของเลยสู้ไม่ได้โอ้เชี่ยเกือบโดน
ได้ ไม่รู้ว่าหลบได้ยังไงแต่ก็ถือว่าหลบได้แล้วกัน
เออเออเออมองอะไรไม่ทันเลยแย่เลยครับ แล้วคุโรกิริโอ้โหโดนไปเต็มเต็มเลยนะคุณแม่งไปไหนละ เฮ้ยพลาด เอ้าแล้วโดนได้ไงวะไอจังหวะที่จะโดนแม่งก็โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถีบออไหมกัน ขอปาดมึงด้วย เอาแล้วโชโตะมาโดนได้ไงผมตามเอาไว้ดีกว่า ขอเหยียบหน่อยขอเหยียบหน่อย ใบแป๊บ โอเคตายโอ้โห เอาไอเชียนี่ก็ชอบวิ่งมาโดน ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นครับตรงนู้นครับผมเห็นแล้ว มานี่ ก็ต้อง ชิป ผมฆ่าไปสองตัวผมเวลไม่ขึ้นเลยเนี่ยอะไรเนี่ยไปหาเพื่อนดีกว่า ตายตายตายออไหมกู เฮ้ยมานี่ โอ้ยหลังเข้าชิบหาย โดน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 เชียละ ตายโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณใครก็ขอบคุณตัวเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโดนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงคนละตี้กันใช่ไหมคุณโรกิริมีหมูให้หน่อยไหมไม่มีหรอก มันตายแน่ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูเลือดกูด้วย ไปแล้วทำได้แค่นี้แหละไปไหนเหี้ยมาอยู่กูก่อน <laughs> อยู่กูก่อน ไปแล้ว ให้เพื่อนหนีก่อน โอ้โห เนี่ย รอชุบกูด้วยคุณโรกิริผมเหลือแต่ขวดเล็กแล้วอ่ะผม reset นานมากเลย ก็เหี้ย อุ้ย อุ้ย เหี้ยอะไรวะ เหี้ยละ ไอ้บางทีนี่ไม่โดนก็คือไม่โดนเลยนะครับ
Where are you going?
ไปเถอะเออดี เอ้าเหี้ยแล้ว เหี้ยมึงวกข้างนอกอ่ะโอ้อ้าวแล้วทำไมเป็นกูอ่ะ นี่ไงไอ้เหี้ยวันวันนี้วันนี้ไปไหนมีแต่คนตามไอ้เหี้ย ไปกูหนีละ ผมตามฟอปปี้ดีกว่าครับเพราะเขาเร็ว ใส่เลยเหรอ ไอ้เหี้ยมึง มึงก็ห้าวเกิน พอแล้ว นี่ไงกูโดนเลยแหละไอสัตว์เล่นกันอะไรกันนักหนาเนี่ยไปแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบแล้ว <laughs> ใจเย็นดิโอ้เดี๋ยวพอไม่มีของสู้เขาก็แพ้ก็โทษของอีกหมายถึงอืม ผมว่าผมไปช่วยดีกว่าครับ อ้า เฮ้ยเฮ้ยลากกูลากออกมาตีข้างนอกก็ได้ เอ้า อะไรอีกอะเกม อู้เกม กูถาม กูกูถามจริงกูเล่นอะไรกูเนี่ย โอ้ยไม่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 ถอยด้วยถอยด้วยถอยด้วยเอาเลยดาบิดาบิคุงเอาเลย เอ้ยยาหมูยาหมูเก็บให้เพื่อนก่อน โอ้โหแม่งจะเจอแต่สีเขียวอ่ะแป๊บนึงไปช่วยโมโม่ก่อนเฮ้ยใครวิ่งผ่านกล้องไปปะ เออ เออ ไอสัตว์ไอออฟอร์วันล่างคิริชิมะ ไปไหนละ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ย ชีวิตแม่ กูขอซัดมึงแล้วกัน เฮ้ยอะไรกันอ๋อ what the fuck ฮะ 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 ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห ไอ้พ่อมึงสู้เหอะ โดนโดนหน่อยเหอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยกูทำ damage ได้เพราะอะไรวะ เอาละ โดนเหี้ยอะไรวะผมกินยาให้เพื่อนแล้วกันนะครับชีวิต ไอ้เหี้ย มันนี่เลย thank you ดักหน้า นี่ไง เอาตายแล้วนี่ โอ้โหผม ไม่ได้เพื่อนนี่กูตาย นี่ไงผมเห็นแล้ว เฮ้ยโดนแล้วเออ โอ้สามสิบ เฮ้ยไม่โดน มันนี่เลยมึงอะมันนี่เลยกูตบด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว เอ้ยไอ้เชี่ย ไม่ไม่ ก็แย่แล้วแล้วทำไม เชี่ยตายไหมเนี่ยผมสาดเล็งฟอปปี้ไว้อย่างดีเลยเมื่อกี้ผมบอกให้แบบโคตรตึงอะ แต่แม่งพลาดอีกแล้วเอ็นเดเวอร์อยู่ไหนวะ เจอแล้ว ขอช็อตสวยๆไม่ได้เหรอไม่ชิบหายแล้วโมโมคุงไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่อาจารย์มาช่วยแล้ว สวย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  เป็นเลยครับ ให้อาจารย์เป็นแค่ support ของเธอก็พอแล้ว แล้วมาพุทธอุลตร้าตอนเชือกโดนพอดีพวกมึงเป็นที่อะไรกัน มานี่ ทีบโดนสะเก็ดสักนิดนึงนะครับ เหี้ยแล้ว ขออนุญาต เออโอ้โหโดนสักที ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมใบแม่งให้หมดเลย อ้าวนี่นี่ โดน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  อุ้ย เกิดที่อะไรขึ้นแล้วทำไมฟอปปี้ <laughs> ลิ้นโคตรยาว ใบไปให้หมดเลย ใบไปให้หมด
Bye, have a great time.
เฮ้ยกูไม่เคยเอมแย่ขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต เอื้อ สวย อยู่กับที่นั่นแหละ อุ้ยชิบ อะไรอ่ะอู้โอ้ยเหี้ยนะ มันอู้ยเหี้ย เหยียบหน่อย เอ้าแล้วไม่เอา ตานี้ไม่รู้สึกเหมือนเล่นเลยครับ <laughs> รู้สึกเหมือนอยู่เฉยๆแล้วแม่งก็ตายหาไปเอง เอาเหลือเหลือเลอมิเลียนแล้วเหรอ อะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนไม่ได้เล่น <laughs> เหมือนไม่ได้เล่นเลยครับ อะไรวะ เศร้าเลยกู เข่าหัวเลย <laughs> เหี้ย